โลกมนุษย์ใบนี้ก็มีอยู่อย่างนี้แหละ มีนินทา มีสรรเสริญ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีทุกข์มีสุขเดี๋ยวก็มีอยู่เท่านี้โลกธรรมแปดเนาะ มันก็มีอยู่ประจำอยู่แล้วโลกอ่าคือสิ่งที่พูดมานี่มันมีประจำโลกอยู่แล้ว ตั้งแต่เรายังไม่ทันเกิดเราตายไปแล้วสิ่งนี้ก็จะมีอยู่เหมือนเดิม เข้าใจไหมโลกธรรมแปด แต่เรายังไงเราจะเป็นผู้อยู่กลางๆระหว่างอ่าไม่ทุกข์และไม่สุข ไม่มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีนินทามีสรรเสริญเราจะมาฝึกจิตฝึกใจของเราอยู่กลางๆตรงนี้นี่แหม อยู่กลางๆตรงนี้นะ เป็นผู้เห็นทุกข์ เป็นผู้เห็นทุกข์เป็นผู้เห็นสุข เป็นผู้เห็นมีลาภเป็นผู้เห็นเสื่อมลาภ เป็นผู้เห็นมียศแล้วก็เสื่อมยศ เป็นผู้เห็นนินทาสรรเสริญเห็น เห็นเห็นไม่ต้องเข้าไปเป็น อ่าไม่ต้องเข้าไปเป็นนินทาเขานินทาและเกิดอารมณ์ไม่ต้องเข้าไปเป็น อ่าเขาสรรเสริญเกิดอารมณ์แล้วไม่ต้องไปเป็นก็ไม่มีอะไรอิทธารมณ์อนิถารมณ์ยินดีกับยินร้ายเท่านั้นแหละสองฝั่ง อ่ามันก็มีอยู่อย่างนี้ ที่เรามาฝึกมาฝนมาอบรมตนอยู่นี่นะสอนตัวเองเข้ามามาเป็นผู้เห็น โลกธรรมแปด มาเป็นผู้เห็นโลกธรรมแปด